ทำไมผมที่ปลูกนะคะถึงดูหยิกมากกว่าปกติค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นภาวะปกตินะคะที่เจอได้ค่ะคนไข้ที่ปลูกผมเนี่ยส่วนหนึ่งหมออาจจะบอกว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยในช่วงที่ผมเริ่มโตนะคะในช่วง 6-9 เดือนแรกเนี่ยผมที่ขึ้นใหม่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันจะดูต้องเรียกว่า texture ไม่เหมือนผมเดิม texture ก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องหยิกนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความแข็งของเส้นผมทุกอย่างเลยสีผมเนี่ยมันอาจจะดูไม่เหมือนข้างหลังแล้วมันทำให้คนไข้สงสัยว่าทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราย้ายผมจากด้านหลังมาทางด้านหน้าเนี่ยเราเหมือนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ผมใหม่ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งแวดล้อมเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมของเราเนี่ยมันต้องมีช่วงที่ต้องปรับตัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมที่ขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการทำงานของรากผมที่ไม่ได้เต็มที่นักนะคะทีนี้เนี่ยมันต้องรอระยะเวลาประมาณปีครึ่งหรือประมาณ 18 เดือนนะคะที่ทุกอย่างมันจะกลับเข้าที่มันกลับเข้าที่เมื่อไหร่นะคะเมื่อเรารอเรื่องของ cycle ของผมเนี่ยหรือวงจรผมเนี่ยผ่านไปสัก 2-3 cycle ค่ะหรือ 2-3 วงจรนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผมมันจะปรับตัวเข้ากับ พื้นผิวหรือหนังศีรษะตำแหน่งใหม่ได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมของเราเคยเป็นแบบไหนเคยตรงแบบไหนเคยสีเป็นอย่างไรมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ